สนับสนุนโดย มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี เซเว่นอีเลฟเว่นและเคาน์เตอร์เซอร์วิสชวนคนไทยช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งท่อน้ำดี
เอ้าทำไมวันนี้ถึงมันได้มานั่งกินคนเดียวอ่ะนิว
ก็ปกตินี่ปกติก็กินคนเดียว
อ้าว
เจ็ดล่ะ
อ้าว ปกติเราก็นั่งกินคนเดียวเหมือนกัน นิวชอบกินข้าวมันไก่เหรอ
อืมก็ชอบนะ
ทำไมไม่บอกเราอ่ะ เราก็ชอบกินเหมือนกัน อ้าว นิว นิวเป็นอะไรอ่ะ
ก็เปล่านี่
อ้าว สงสัยจะหิวสีท่า อย่าตะกะดิ กินมุมมาหมดแล้วนี่
บ้าไม่ได้ประกาศซะหน่อย
งั้นก็เงยหน้ามาคุยกับเรามั่งสิไม่ใช่กินอย่างเดียว เดี๋ยววันนี้ไปดูหนังบ้านเราไหม ไปไหมไปไหม ไปไหม ไปไหม ต้องไปต้องไปให้ได้
เฮ้ยพวกมึงเล่นกันเบาๆนะเว้ยกูกลัวบอล
ทำไมวะมึงกลัวมันกัดมึงเหรอวะ
ห้องมันตีด
เฮ้ย เป็นไรปะวะ
เฮ้ยเก็บบอลมาได้เจ็บดีวะ
เอาบอลมาเล่นดิขอโทษ โอ้โหทำเลยอะ
เล่นบอล
ขอโทษนะเว้ย
อ่าเดี๋ยวครูจะสอนการเดาะวอลเลย์บอลนะครับอ่าเริ่มที่เราแล้วกัน ดี อ่าอีกที ดี
พูดกับหนูบ้างสิคะคุณนนท์ใช่อีสายยึดมันน่ะ
แหมก็แค่เล่นวอลเลย์นะยะ ถอดฉันก็ว่าไม่อยากเนาะ แรด ปิดปากมันค่ะ ค่ะ
ระวังครับที่หลัง
ครูขา ครูขาว่างนะคะครูขาส่งมาค่ะ มาอย่า
เอาไหมไหม
แม็กเลยไหม
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
อะไรวะ
โอ้นิว ตีออกหลายรอบนะให้เราไปเก็บทุกรอบเลย
เออขอโทษนะพอดีเราไม่ค่อยถนัดอะเอาใหม่เนาะ
เพื่อนไม่เก็บ
นิวมันเล่นไม่เป็นไก่
ใช่เรา
น่าจะใช่มันเล่นไม่เป็นพอดีผมเสิร์ฟลูกให้เพื่อนเบี้ยวตลอดเลยครับ
เราวางมือไม่ถูกหลักไงนี่ต้องวางอย่างนี้เดี๋ยวครูบอกให้ เออแล้วก็ให้ลูกลงมาตรงนี้นะแล้วก็พับมือ เพื่อจะได้ control ลูกเนี่ยก็ใช้มือประคองนี้แล้วก็เวลาตีจะได้ control ลูกได้ แล้วก็ อ่ะมือตรง อ่ะอย่าเก่งสิ ลองดู
แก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 ว่านางนิวมันอ่อยหรือเปล่าวะ
ไม่แน่หรอกนะแกคุณครูอาจจะอยากเสิร์ฟมันเองก็ได้
จริงเหรอวะแก
จริงสิ
แกมายืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ยะ
ฉันยืนตรงนี้นานแล้วคิดว่าคุยอยู่คนเดียวหรือไงยะ แหม
สิ
ติว
ห้องไงวะ ดอดได้แล้วเหรอ
อืมได้ละแล้วข้อมือมึงอะเป็นไงบ้างวะ
อ๋อเห็นด้วยเหรอ ก็ดีขึ้นแล้วอ่ะวุฒมันนวดให้
เออดีละ
ไปไหนวะ
น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะ
เฮ้ย ทำไมเงียบอีกแล้วนี่
เอ้า แล้วมาดังๆทำไงอ่ะทำไม่เป็น
คราวหลัง ก็ร้องเพลงไม่ได้แล้วกัน จะได้ดัง
<laughs> เราจะไปเลยปะเนี่ย
ๆไปดิ ระวังดิเดี๋ยวตกนะ
อ๋อเออ
นิว วันนี้ตามสบายนะ พอดีพ่อแม่เราไม่อยู่อ่ะ
เอ้าไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
อืมแม่เราทำงานเลิกดึกอ่ะ ส่วนพ่อเรา ก็ทำงานต่างจังหวัด อีกนานจะกลับมา
อืมแสดงว่าเธอก็อยู่บ้านคนเดียวใช่ปะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ก็มีแม่บ้านแวะมาทำความสะอาดอยู่อ่ะ
อืม โอ๊ยอย่างนี้ก็เหงาแย่เลย
อยู่คนเดียวอ่ะมันเหงาอยู่แล้ว แต่วันนี้เจษคิดว่าเจษไม่เหงาหรอก
โห เจสนี่ของเธอทั้งหมดเลยเหรอ
ฮะ อืมก็มีเรื่องของพ่อเรารวมถึงของเราด้วยพ่อเราก็เริ่มสะสมก่อนอ่ะแล้วเราก็เริ่มสะสมตามทำไมล่ะเยอะเหรอ
อืม อุ้ยมากอ่ะดีจังเลยเนาะมีแต่หนังที่เราอยากดูทั้งนั้นเลย
เอ้าทำไมไม่บอกอ่ะอยากดูก็เลือกดิ
โอเค
ยืมไปดูบ้านก็ได้นะ
อุ๊ยจริงปะสุดยอดอ่ะ
อืม นั่นแฟนเก่าเราเองอะ เราขอโทษนะ
คือเราก็แค่มาดูรูปอะนะ ขอโทษที่เสียมารยาทนะ
อ๋อไม่เป็นไร เราขอขอโทษนิวเหมือนกันนะ ที่หลับโดยไม่บอกนิวเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก แต่เราว่าเรากลับบ้านก่อนดีกว่า
จะกลับแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวเราไปส่งนะ โห บ้านใหญ่มากอ่ะ
ขอบคุณมากนะที่มาส่งอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับคุณหนูนิวแต่ ผมขอเข้าไปชมบ้านของคุณหนูนิวได้ไหมครับ
ตลกและคุณหนูอะไรกัน
งั้นเราไปก็ได้
เดเดี๋ยว เออไม่เข้าไปเหรอ
เอาตกลงจะให้เราเข้าไปได้เหรอ
อืมได้สิ
โหสุดยอดเลยว่ะ ผมนี่ไม่กล้าหือกับคุณหนูน้องนิวเลยนะครับ
โอ้ยเจษอย่าหลอกกันดี
ล้ออะไรล่ะ ออกจะน่ารัก น้องนิวนี่
และนี่กลับบ้านดึกได้หรือไง
ก็บอกแล้วไง ว่าไม่มีใครอยู่บ้าน กลับไป ก็อยู่คนเดียวอยู่ดี
อืมเออใช่ลืม เออ ถามอะไรหน่อยดิ
ฮะอะไรเหรอ
คือแฟนเก่าเจษอะคือ
คนในรูปใช่ไหม
อืม
คิดอะไรอยู่นี่ มันก็ ตั้งนานมาแล้วแหละ สมัยที่ยัง puppy love อยู่เลยอะ
อืม แล้วตอนเนี้ยเธอมีแฟนใหม่หรือยังอ่ะ
ถามอะไรนี่ ตอนนี้ เรายังไม่มีอ่ะ
แต่กิ๊กเยอะเลยสิท่า
ก็ไม่ขนาดนั้น แต่ก็มีคุยอยู่บ้างอ่ะแต่ก็ไม่จริงจังอะไร เราก็แค่คุยแก้เหงาเฉยๆอ่ะ นิวก็เห็นไม่ใช่เหรอ ว่าเราเหงาจะตาย
แล้ว ตอนที่เธออยู่กับเราอ่ะยังเหงาอยู่ไหมหรอ
มีใครสนใจออกมาแก้โจทย์ข้อนี้ไหม
เอาไปสิไปสิ
นายณัฐกรครับ เขาบอกว่าเขาอยากออกไปแก้โจทย์ครับ
อ้าวเฮ้ย
อ้าวนายบอกว่ามึงอยากไปแก้โจทย์วะ มึงออกไปดิ
เฮ้ยไปเร็วดิวะเพื่อนเขารอ
ไปดิ ได้นะไปดิเธอ เรื่องอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันแหละ
เอาเร็วสิ ง่าย
ๆครับผมปวดฉี่อะครับ
นายณัฐกรมันไม่ยากเลยนะลองทำก่อนสิ
ทำยังไงอะครับ
สมบัติของสับเซตข้อสามว่ายังไง
ครูครับ A เป็นสับเซตของ B และ B เป็นสับเซตของ C แล้ว A เป็นสับเซตของ C ครับ ถูกไหมครับครู
เก่งมากเอาละเข้าที่ได้แล้ว
ไอ้มิดแม่งเจ๋งว่ะ
แหมมึงไอ้มิด ช่วยแม็กตลอดเลยนะมึงอ่ะ จะได้
ขอบคุณมากนะเว้ย
เออคุณคุณเอกคะคุณคุณเอกคุณเอกจะไปไหนเหรอคะ
จะไปหาอะไรกินที่โรงอาหารซะหน่อยคุณโมมีอะไรหรือเปล่า
เออคุณเอกคะเออโมว่าไปไปฝั่งนู้นดีกว่าไหมคะ
ดีขึ้นหรือยังครับ
ขอบคุณครับ โอ้ปวดหลังทั้งคืนเลย เมื่อคืนปามากไปหน่อยฝีมือเข้าขั้นเลยนะเนี่ย
ทีหลังก็วอร์มร่างกายดีๆนะครับเดี๋ยวร่างกายจะแย่เอา
นั่นน่ะสิ
เออแล้วทำไมเราต้องเดินอ้อมไปฝั่งนู้นด้วยโรงอาหารแค่นี้เอง
เออคือคือคุณเอกคะไปไม่ได้คุณเอกคะ คุณเอกคะคุณเอกคุณเอกคุณเอกคะคุณเอกคุณเอกขอโทษค่ะคือโมห้ามแล้วนะคะ
ห้ามอะไรเหรอครับ
นั่นน่ะสิเป็นอะไรมากหรือเปล่าคุณโมตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ แต่เจอคุณนนท์กับครูเบิ้มก็ดีเหมือนกันอยากปรึกษาเรื่องการออกกำลังกายเพื่อดูแลรูปร่างอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้
อ้าวมีอะไรหรือเปล่าครับ
เราไปหาอะไรกินที่โรงอาหารกันก่อนไหม
เอองั้น งั้นโมขอตัวก่อนนะคะ